สวัสดีครับพี่น้องนะครับ หลังจากไปถ่ายคลิปพี่น้องแรงงานไทยอยู่ในโมชับเดียวกันมาครับเมื่อนี้ขี่รถผ่านจักรยานมา <laughs> เห็นพี่น้องแรงงานไทยเขาอยู่ในป่าองุ่นเนี่ยครับพอดีเลยนะครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังครับพี่น้องรอบเขาไปติดตามน้องกันครับขี่รถจักรยานผ่านได้เลยครับนี่ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นำกันสามสี่คนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พากันอยู่ไสเนาะครับดิ
อยู่ม่วงทับครับ
ครับโมชาบอีหยังทางไหนครับ
อยู่ที่ตันครับ
คิตัน
ครับผม
โอ้ยใกล้ๆต้นนี้ครับ
ดังดังเดิมอยู่ไอ้ ปักปูเครือเทศอยู่ข้ามพม่าครับ
บ่ครับ โอ้ยอยากเข้าไปเล่น เดี๋ยวนี้มียังเพิ่นยังมีอันปลามะเขือเทศบ่ครับยัน
มะเขือโละแล้วครับช่วงนี้
โละแล้วบ่ครับอืม
จะว่าปลูกผักไอ้นั่นผัก ผักขึ้นชัย
บ่ครับห้อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อใดว่างๆครับเมื่อหนาวที่เขาไปเล่นน้ำอยู่แล้วครับ
ครับครับไปทั่ว
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเพิ่นอยู่อันหมอง
คนหนองคายนะครับหนึ่งคนหนองคาย
คนหนองคาย
คนหนองคายหน้าตาดีทุกคนแหละครับเนี่ย
บ่ครับโอ้
ที่มัน คุณหมอนั่นชัยภูมิ
ชัยภูมิบ่ครับทั้งผล
เสียแดงๆนั่น
ครับน้ำกันหลายคนตอนนี้
หมอไอ้ชายแดนอยู่นครพนม
ครับ
หมอนั่นอยู่อุดรแต่ว่าผมอยู่อุดรแล้วผมใหญ่อยู่หนองคายคือ
โอ้ครับ ไอ้แท้เขาเห็นหยังกันครับดิมื้อนี้ให้จ้างให้เฮ็ดอีหยังครับ
ดึงลวดครับ
ดึงลวด
ลวดมันขาดซะมากไอ้หมอนั่นแหละหมอเสียม่วงๆตัด ต้องแจ้งจริงหมอไอ้ย่านนี้นะเห็ด
<laughs>
มันว่ามันนอนหน้ามันว่า
กำลังแต่งเสียกแต่งหยังกันติ
ครับแจ้ง
เอาอันนั้นได้ไปเขาเจ้าเอาเจ้าอันเห็นเห็ดเห็นหยังบ่ครับมีบ่
นี่ครับนี่
มีอยู่ติ
คน ออกหลายหรอกครับเห็ดนู่น
ว่า โอ้นี่นะครับป้าองุ่น
นี่ มีลวดงานนะสิ
โอ้มันยั่น มันเป็นอย่างอันน้ำเขาตัดกิ่งบ่ครับมันมัน
ครับไอ้เพิ่นตัดไอ้เพิ่นเอา เพิ่นเอาไอ้เลื่อยนั่นแหละ บางทีมันก็พลาดส่วนมากไอ้สาวอาหรับ
เออ ครับ ครับ
สาวอาหรับมาตัดแต่งไอ้งานนี่แหละกับไก่ไฟฟ้านำหมอขาด
อืม โอ้แถวก็
สาวอาหรับก็ไอ้มีแต่รุ่นพุละรุ่นเนี้ย
โอ้แถวเขามาหนีบกิ่งหนีบงางสิบ่
ครับผมตะกี้มันเป็นเขี้ยคือพี่เนาะ
โอ้
เพิ่นก็ค่าที่เฝ้านะ
ครับ
ผมก็เอาเลื่อยอยู่ข้างเพียแต่ผมไม่ค่อยเล่นดอกเสียนน้อยๆมันพอถึงผมเล่นเพีย
เโอ้ไอ้บ่เลยใหญ่เลยบ่
ครับดังป๊ดบาดเดียวแล้วเฮ้อหมดแล้ว
เออ เอาก็ได้เสียงนาฬิกาปลุกครับนี่
ที
ถึง
สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าครับ
ไปยังครับ
สิบโมงสิบโมงห้าสิบห้า
พักเบรกติ
ครับผมพักเบรกกินข้าวค้รึ่งชั่วโมง
โอ พักเบรกกินข้าว ครับ
ข้าวครึ่งชั่วโมง
อืม โอ้อยู่ในป่านี่กันครับ
เวลา
ลากินข้าวแล้ว
เวลาอะไรดัก เวลาเห็นงานซาซาตัว
โอ้แม่นบ่ครับ
เวลา
<laughs>
วันหยุดวันสันวันเสาร์โอ้ยนอนตื่นขึ้นสิบโมงเลย
คือเร็วเถอะติ เออ
เอาข้าวคำเหรอ
ทำงานอยู่ในป่าอันเฮาอันเป็นมื้อนี้เป็นรายวันหรือเป็นเหมาครับ
ไล่วันครับผม
เป็นรายวันเพิ่นจ้างกันจังไดครับ
มือละร้อยเจ็ดสิบ
มื้อร้อยเจ็ดสิบอืม
โอ้ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยี่สิบสี่เฮามาจักโมงครับมื้อนี้
มันนี้มาแปดครับรถนายจ้างเสีย
โอ้ มาแปดโมง
ครับ
แล้วเพิ่นสิมารับก็จังว่ากันบ่ครับคือมีเวลามารับอยู่
มีเวลาไอ้กอกแปดหมดแล้วครับ
โอ
สี่โมงแรง
้ สี่โมงแลงมารับ
ปกติมา มาหกโมงเช้าหกครึ่ง
ครับ แสดงว่าเพิ่นจ้างร้อยเจ็ดสิบนี่เพิ่น คือบ่ได้หักค่าที่พักบ่ได้หยังตัวนี้
บอครับเขาน้ำ
โอ้ ข้าวน้ำฟรี
ครับผม
นานพี่น้องมาเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ครับ พี่น้องหลายคนก็ถามตั้งตั้งคำถามอยู่ว่า บางหมองได้หน่อยก็ดีได้จังซี่เนาะ
ครับบ่ได้หักหยัง
อืมบ่ได้หักหยังนะครับได้หน่อยเพิ่นได้บ่ได้หักหยังเลยครับเขานายจ้างก็มีให้ฟรีพร้อมร้อยเจ็ดสิบ ต่อวันนะครับแปดชั่วโมงได้ร้อยเจ็ดสิบถ้าเกินแปดชั่วโมงนะเฮาชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
โอ้ยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเออยี่สิบสี่เชคเก้นต่อ ต่อชั่วโมง
งานครับผม
อ่าต่อชั่วโมงครับ นี่เพื่อนลังกีพักกินข้าวกันแล้วพี่น้องนี่ปลาองุ่น
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ครับ มามาครับโอ้
กินข้าวครับกินข้าวครับผม
เป็นไงครับนุ่มทั้งไหนครับนี่
คนนครพนมครับ
คนนครพนม
มาพี่แสนครับพี่แสนครับมาด้วยกันครับ
บ้านเดียวกันเลย
ครับผม
โอ้นี่ผมกับนครพนมสองคนหมดแล้ว พญโมดบ่พญโมดกับนครพนม
กินอยู่บ่พี่หมดแม่นพี่หมดครับ
ครับพญโมดพญคิด
กินอยู่บ่น่ะ บ่
<laughs>
โอ้ข่อยข่อยคือกินว่าข่อยอยู่หนองคายอยู่เด้
นี่ครับ เคลื่อนเมื่อนี้กับสบโอกาสพอดีครับวันหยุดผมก็เลยขี่รถถ่ายคลิปพี่น้องโมชับเดียวกันละ
เลือดอุดร
ผ่านมาเห็นไอ้ใช่เพิ่นคนละโมชับครับนี่แต่ว่ากับฮู้จักกันอยู่นะครับฮู้จักกันโมชับผมคงไป
มันไปซื้อเราหรือยังไง
ไปแข่งกีฬากีฬากันอยู่
ว่าไป
เอาอันไทยเฮาพัก โอ้เฮามาแปดโมงพักห้าโมงครึ่ง
อยู่
พัก
อีเวนนี่
สิบพักพักสิบโมงครับ
ครับสิบเอ็ดโมง
พิษขวดพิษขวด อันนี้ยาด้วยนี่เนี่ย
อย่ายัง
ยาบำรุงร่างกาย
อุ้ยอย่ายังจะ บ่นมันมันนึกว่าเราขาว
แต่ว่า จะได้ว่าเมื่อกี้ผมไปเขาเจ้าพักเก้าโมงครึ่งอันสวนนั่น อีกเจ้าหนึ่ง
คนพักสิบโมงเหรอครับ
ครับ
โอ้แสดงว่าส่วน
โอ้ คือบ่ายสองเพิ่นก็กลับบ้านเลยจังซี่นะครับ เพิ่นมาตีเพิ่นมาหกโมงเนาะเพิ่นมาตีห้า
แสดงว่าไปกินไปกินข้าวสิบโมง
ครับ
ไม่เข้าพี่นะบ่วะ
แล้วก็ แต่ไทเฮานี่มาสวยแน่
ว่าอยู่ว่า
ก็เลยกินข้าวช่วงช่วงอันนี้ครับ
วันนี้มาเป็ดเป็ดโมงอยากจากจากเป็ดโมงหมดแล้ว
ครับอืม
รถรถในจ้างเสียครับ
ครับ นี่อัน อันนุ่มเสือแดงนี่ผมก็ว่ามันเคยเห็นหน้ากันอยู่ครับเนาะแม่นเนาะ
ครับเฮ็ดอยู่ไงอยู่กับพี่สันนี่ครับมัน
ของของพี่สันเนาะเออ
ครับที่ว่า ไปกิน
ไปกินเขาว่ามื้อนั้น
ครับแม่นไหมครับ
เอาบะเขือเทศมาให้บ่มื้อนั้นฮะ
ครับผม
โอ้นี่บ่ครับนี่แหละผมอยากไปทายบะเขือเทศอยู่เด้
อือ ไอไอไอ
<laughs> ไปยังไงครับ
ไอมันมันล่มไปแล้วครับ
ว่า
ตัดทิมมันแล้ว
ตัดเต็มหมดแล้วโอ
ครับผมมัน้
พักพักเลย
มันมันยามแล้วนะครับ
เป็นช่วงเป็นช่วงมันบ่ครับ
ครับ
ที่
ที่พักนี่ยังก่อนพักพักขึ้นไก่
มีแต่พักขึ้นไส้แล้ว
พักขึ้นชัยบ่ครับ จะว่าทักหาพี่สันอยู่เพิ่นกับเพิ่นก็เก็บสมนะช่วงนั้นเนาะกับกับอิหยังก็ เพิ่นนั่นอ้ายหยังก็คือ เพิ่นอยู่นำกันไหมคือหยังก็ครับ
มีแต่เขา ไอ้ไอ้เนี่ย
อยู่น้ำเล่าเนี่ย
อยู่อยู่ห้องเดียวผู้เดียวนะพักผู้เดียวเนี่ยที่เป็นคนหนึ่งกลับบ้านแล้วนะครับ ซื้อหยังบุผมก็จำซื้อเล่าว่าได้ กำลังพักกินเขากับพี่น้อง
มันน่าสเนาะ
นี่ครับกำลังอันกับเขากับน้ำกันกินแล้วครับผมผมกลับไปลุยสวนน้ำเพิ่นเมื่อกี้แล้วครับ เพิ่นก็เอิ้นกินเขาห้องท้องกันว่า นะครับนี่ครับเพิ่นพักกินเขาเพิ่นกระจีน คือตอนท้ายเฮานี่กินตอนนี้คาบนึงแหละครับกลับกลับบ้านเลยป่ะครับนี่
กลับบ้านเลยครับ
โอ้
เขาครับเดียว
ครับ
หมดเลยครับเอ้น้องเอ้วันนี้เพื่อนให้เลิกสี่โมง
บ่ครับ
ครับผม
ไปเล่นน้ำเทียมงานปลากล้วยมื้อนึงเพิ่นว่าอู้กินคาบเดียวบ่ไหวเพิ่นว่าครับเพิ่นยกกล้วยครับ
โอ้ปักปักปักไว้มานักอยู่
ว่ากล้วยคิวบูดบ่
ครับแม่นครับ เพิ่นว่าต้องกินสองคาบว่าซั่นครับ
คนอยู่หันหาบ่ครับ
แม่นครับข้างใต้น้ำทั้งหมดละ
ไอ้นี่บักสัตว์ไส้บ่
มันคิวบุตรมาแก่นบ่ครับที่ผมไปถ่ายตรงนั้นครับผมก็บ่ฮู้จักซื้อให้เจ้าหมดทุกคนหรอกว่า ครับเอาพี่น้องครับพี่น้องเพิ่นกำลังนั่งกินข้าวครับ
นะครับนี่ครับส้มผักครับผม
สมผักกับข้าวกับน้ำ
อุ้ยนี่ของแซ่บครับ
นี่ยังก่อย
อันนี้อมไก่ครับผม
ออมไก่ก็มี
อันนี้กระเจียวบอง
ครับอืม อาจจะเสร็จแล้วครับกินแล้วก็แล้วดอกติ
ครับผมกินแล้ว
ครับเข้าบ้านยังว่ากันไหม
ครับ
นั่น
เอาบ้านกันแจ้งยังไงก็มีแต่มาม่านะครับ
ครับผม เอาพี่น้องจังว่ากันไหมนะพี่น้องให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยว จิพาพี่น้องไปติดตามชมคลิป
มาได้ลาบปลาตอง
การทำงานต่างๆของพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลครับจะได้ค่อยเจอกันไหมสวัสดีครับ